สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเราอีกเช่นเคยนะฮะ แต่อันนี้จะไม่ใช่เป็นช่วง battle เป็นช่วงรีวิว deck Recipe นะครับผมสำหรับ
รีวิว Receive นะครับผม
ต้องบอกว่าสำหรับตอนนี้ก็จะเป็น ดาร์คอีเรกูล่า
ครับผม
สายอาร์มอนนะฮะ
เราก็จะเอา deck แปลกๆนะครับ มารีวิวให้ดูนะครับผม
ครับผม
เพราะ deck หลักๆเนี่ยเราเชื่อว่าส่วนใหญ่ก็
ทุกคนจะจัดได้หรือว่าดูของแชมป์ดูอะไรกันมาหมดอยู่แล้วล่ะ
ใช่ ใช่ใช่ครับผม แต่ว่า
นะฮะ
ไอ deck พวกเนี้ยมันอาจจะแบบอื่นๆนิดนึงในการจะมีแนวทางในการจัดยังไงนะครับผมเราก็เลยมารีวิวให้ดู
ครับผม เรามาเริ่มกันที่ตัวเริ่มนะฮะ
ครับผม Greedy Hand นะครับผม
ตัวนี้ความสามารถเขาบอกว่าเขา เอา
counter blast หนึ่งใบ
ไม่ใช่เอาอันแรกก่อน อันแรกมีตัวอะไรลงทับก็ฟอรัน
ฟอรันครับผม
นะฮะความสามารถที่2ก็คือ counter blast 1ยัดเขาเข้า soul นะฮะแล้วก็ search เกรด1หรือต่ำกว่า
เข้า soul นะครับผม
เย่เย่เย่ต่อมาก็จะเป็น trigger นะฮะมาเริ่มด้วยที่ heal trigger นั่นก็คือไอแมว
ให้แมว
ไม่ต้องบอกชื่อหรอกฮะ
มันตอนนี้ฮิวมันมีทั้งหมด3แบบนะครับผมก็จะมีแมวมีด็อกเตอร์นะครับผมแล้วก็จะมี อะไรอ่ะไอตัวติดชื่ออาม่อนนะครับผม
ช่างมัน แล้วก็มีต่อมาเป็นครีนะฮะ8ใบบิดลิกเตอร์4ใบ แล้วก็มี
ครับผม
อัศวินความมืดจากดินแดนแห่งฝันร้ายนะฮะ อันนี้ก็4ใบ อันนี้ก็ trigger ใบนี้นะมีความสามารถบอกว่ายัดระบบ 3,000
ครับผม
ต่อมาก็เป็นรอ ฮีทเทคชาลีอะไรสักอย่างเนี่ยช่างมันเป็นดอแล้วกัน ก็มันคือดอนั่นแหละ
4ใบนะครับผม
ยัดดอเข้าแล้วก็ soul อีกหนึ่ง
ยัดตัวนี้เข้า soul เพิ่ม1ใบนะครับผม
ถูกต้องโอ้คุณนี่เก่งนะแปลไทยเป็นไทย
ครับผมก็
trigger ก็ได้เป็น16 ใบ
trigger 16ใบนะครับผมรวมตัวเริ่มก็จะเป็น17นะครับผม
จ้าจ้า
ต่อมาเกรด1นะครับเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับผมโดลินเดอะทัสเตอร์
โดรินบอกว่าเมื่อเห็นมีการเข้า soul บวกใบละ 3,000
เทคมันจะเกิดในช่วง main phase เท่านั้นนะครับผม
ครับ
ก็คือ main phase เนี่ยถ้าสมมุติมีตัวเข้า soul ก็จะบวก 3,000 นะฮะตามจำนวนที่เข้า
เข้าไป 10 ใบก็บวกไปเลยฮะ
soul ก็บวกไป 30,000อ่ะ10ใบ 30,000 ใบละ 3,000 ถูกแล้ว นะครับต่อมาจะเป็น Dimension Creeper นะครับผม
อันนี้ก็จะเป็นพวกที่หนีมาจาก Dimension Police ใช่ไหมไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
อันนี้เราเรียกย่อๆว่าน้ำมันนะฮะ
ตัวน้ำมันเนี่ยเทคมันบอกว่า เมื่อตัวนี้เทคเนี่ยมันเกิดในช่วง Active นะครับใช้ในช่วง
ครับ
Main Phase นะฮะ
ถอดน้ำมันออกจากโซ่
ถอดตัวมันเองเนี่ย soul เพิ่ม2ใบ
ครับ
นะครับเท่ากับเราได้ฟรี
ถ
soul ฟรีเพิ่ม1ใบอะไรง่ายๆครับผมโอเคต่อมา
อดมันแล้วก็โซ่เพิ่ม
PG
พีจีไม่มีความสามารถฮะ
มีดิ
ลงมาแล้วก็ทิ้ง1ใบนะฮะ
นั่นแหละ
แล้วคุณก็จะพูดว่า perfect guard
นั่นแหละ ครับผมต่อมา
ไม่ก็คังเซน guard
นั่นแหละ
มีอะไรอีกไหม
ต่อมาก็จะเป็นสาวกอาร์มอนเฮลดิล ครับผมเฮลดิลเนี่ย
อันนี้ถ้าแวนติดชื่ออาม่อน
ใช่เมื่อลง
โซ 2ใบ
ก็คือลงมาในช่อง R นะครับต้องใช้ในช่อง R เท่านั้นนะครับผม
อ่าฮะ
แวนติดชื่ออาร์มอนก็ soul เพิ่มเลย2 ใบ
ครับผมเกรด1ก็จะเป็น14ใบเนาะ
นะฮะ ครับ ต่อมาจะเป็น Psychic of Dis อิซายะนะครับผมแม่งชื่อแม่งอ่านยากไม่หรอกมันเงา
<laughs> มึง ตัวนี้ ตัวนี้บอกว่าเมื่อ van Legion นะฮะ ก็เหมือนโดลินนะฮะความสามารถเหมือนโดลินแต่ว่า van ต้องติด Legion
แต่ van ต้องอยู่ในสภาพ Legion นะครับผม
ครับผม เมื่อเห็นการ soul บวกไปละ3,000
เหมือนกันเทคเหมือนโดลินเดอะฮัสเตอร์นะครับ ต่อมาจะเป็นสาวกอาร์มอนไซโคเกรฟ
ตัวนี้บอกว่าถ้าใน soul มี6ใบ เมื่อเขาลงมาช่อง R counter blast 1
counter blast 1 soul เพิ่ม 1 ใบ
soul 1แล้วบวกพลังตัวเอง 5,000
บวก 5,000 ครับผมทำได้แค่ตอนลงครั้งเดียวนะ
ใช่ครับผม
ต่อมาจะเป็นซัคคิวบัสจอมยั่วยวนนะครับผม
ครับตัวนี้เป็น มาจากงานหรือว่ามาจาก promo นะ
มาจากงานครับผมไฟเตอร์โรดนะครับ ก็คือ
โอเค บอกว่าลงมาเป็นช่อง V หรือ R ก็ตาม soul 1ใบ
ถูกต้องนะครับ ง่ายๆเลย
แต่ว่าข้อดีของเขาคือเกรด2 9,000
ครับ
มันดีตรงไหนวะ มัน intercept ได้อะโอเคผมต่อให้
มัน intercept ได้มันดีตรงนั้นแหละ โอเค เกรด2ก็เป็น11ใบนะครับผม เมื่อกี้ลืมบอกเกรด1ก็เป็น14ใบนะฮะ
บอกไปแล้ว
เอาเหรอ ไม่รู้จำไม่ได้ นะครับ ก็มาตรฐานนะฮะ deck มาตรฐาน ต่อมาเกรด3นะครับ จะเป็นขุนนางโลกปีศาจอาร์มอนนะครับ4ใบ
อาร์มอนนะฮะ ก็บอกว่านับเทคแรกเลยเป็นเขา
ครับผม
บอกว่านับพลัง
นับ
บวกใบละ 1,000 ตามจำนวนใน soul
จำนวนใน soul ครับผม ก็คือมี soul 10ใบก็บวก10,000 นะครับผม
ความสามารถที่ ความสามารถที่2ก็คือ counter blast 1ดูดเข้าไป1แล้วก็บึ้ม1ของฝ่ายตรงข้าม
เฮ้ยแต่ไอ skill เขาเนี่ยต้องบอกว่าเฉพาะ turn เรานะ ใน turn ของเรานะครับผม
เขา
turn ฝั่งตรงข้ามไม่นับนะครับผม เพราะว่าเทคมันมีเขียนอยู่ชัดเจนนะ
บึ้ม1ดูด1บึ้ม1
เทค2เนี่ยใช้ในช่วง main phase นะครับผมก็ดุนหนึ่งบึ้มหนึ่งอย่างที่แอดออมบอกนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นหัวหน้าสาวกแห่งอาร์มอนนะครับแอสทาทอสนะครับผม
ตัวนี้ได้จากไหนครับ ในงาน
ได้จาก ในงานใช่ซื้อของโปรโมชั่น500กูจำได้แค่นี้
เห็นมีคนถามว่าได้มาจากไหนนะฮะ
โปรโมชั่น500จากในงานแข่ง แชมเปี้ยนชิพครั้งที่แล้วนะครับผม
ครั้งที่แล้ว
ตัวนี้มันก็จะ Legion กับอาร์มอนนะครับผมซึ่งจริงๆกับภาพมันไม่ได้ต่อกันนะฮะแต่ก็ได้อยู่นะครับผมไม่เป็นไร
ซึ่งภาพมันจะไม่ต่อกันเถอะ เมื่อ Legion มันจะได้เทคอาร์มอนด้วยถูกไหม
ถูก
บวกใบละ 1,000 ตาม
เดี๋
soul
ยวจะว่ากันทีละอย่างนะครับเริ่มจากตัวแรกนะครับผมก็คือไอ อะไรแอสทาทอสเนี่ยนะครับผมมันบอกว่าถ้า unit นี้อยู่ในสภาพ Legion นะครับ unit นี้บวก1 cri ตามจำนวนการ์ดทุกๆ10ใบใน soul นะครับผม
ถ้าใน soul มี20บวกคีสอง
บวก2 cri ก็เท่ากับรวม cri ปกติเป็น3 cri นะครับผมประมาณนั้นส่วนเทคที่2บอกว่าเมื่อ
เย่
rear guard ของคู่แข่งตกลง drop zone จากความสามารถของการ์ดคุณถ้า unit นี้ถ้ามี unit ใบอื่นที่ชื่ออาร์มอน นะครับในชื่อการ์ด อยู่ในแถวเดียวกันนะฮะก็คือเมื่อเจียนนั่นแหละ
คู่มันนี่แหละ
อยู่เจียนนี่แหละมันก็ถือว่าอยู่ในแถวเดียวกันแล้วนะฮะ ก็คือ soul charge ฟรี3ใบนะครับ
โซสาม เอาง่ายๆ คือเมื่อเจี้ยนกันเสร็จใช้ความสามารถของอาร์มอน counter blast 1บึ้ม1เอ้ยดูด1บึ้ม1ตัวนี้จะได้ soul ต่ออีก3ใบ
ใช่ครับผมประมาณนั้นนะครับส่วนเนี่ยเวลา
แค่นั้นเองครับ
Legion ก็ถ้าสมมติคนสงสัยนะฮะ ตัว Legion เกรด3ตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่อง Vanguard เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเทคที่เกิดจากในช่อง
ครับ
V จะสามารถใช้ได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับผม
ครับผม นับตามโซนนั่นเอง
ถูกต้องนะครับผมก็ประมาณนั้น
แล้วก็ข้อดีของมันก็คือมันตี 21 Legion ธรรมดาเขาตี 20 แต่มันตี 21ใช่แต่มันตี21นะฮะก็ถ้าเกิดจะไปดูว่าแนวทางการเล่นยังไงไปดูในคลิปได้เลยนะครับผม
ใช่มันตี 21 เลย ใช่เพราะอันนี้มันเป็นเกรด3คู่กันไง ได้ครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะ วิธีการจัด
สำหรับคลิปนี้นะฮะก็
ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ติดตามเรากด
ใช่ครับ
Subscribe ครับ
ติดตามได้ช่องทาง Facebook แวนการ์จีจีคิดนะครับผมขอบคุณสปอนเซอร์ CJR นะฮะที่ให้การสนับสนุนดีๆอย่างนี้นะครับผมไว้โอกาสหน้านะฮะ เราจะมีมาทำ Recipe อีกไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้พวกเรา
สวัสดี
JOK ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ